กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play สามร้อยหกสิบเก้า before วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ในซีรีส์ Minecraft Hard Survivor level นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับ ขยายพื้นที่บ้านให้มันใหญ่มากขึ้น แล้วผมก็จะทำเอ่อใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำโดโตแล้วโตจังไอ้ต้น jungle โอเค ผมจะมาเคลียร์พวกไม้ออกได้แหละ เลยจะสร้างบ้านไปเลย เหมือนใน part ที่แล้วที่ผมบอกไว้ว่าเอ่อ part นี้จะสร้างบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยว โอเค ต้นนี้ ขยายเท่าที่ทำได้ครับ ใหญ่ใหญ่มากก็ไม่ดีเพราะว่าพื้นที่มันเปลืองครับ ไม่มีไม่มีมันไม่ได้ใช้อะครับ <laughs> อย่าไปขยาย ก็เราขยายเท่าที่พอเพียงอยู่ได้ครับ คืออยู่อย่างพอเพียง ใช่ อ่า ก็ดีใจมากๆครับ part ที่แล้วที่แบบ โอ้โห คือทำภารกิจสำเร็จครับ คือไปเอาไอ้ตัวต้น jungle มาได้ครับ อย่างน้อยเราเอามาได้แค่สองต้นใช่ไหม แล้วก็ตัวโกโก้ แต่ว่าเราคือแบบเอามาขยายพันธุ์ต่อได้ครับ อืม ดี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  น่าจะขยายพอแหละ ดูทรงละ โอ้ยแหลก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  ค่อนข้างกระตุกหน่อยครับ ฉันไม่กลัวแกเราจะแฟนทอม เพราะฉันอยู่บ้าน ฉันจะไปกลัวแกได้ไง <laughs> ก็นะครับ ก็จริงๆเราอย่าไปโทษใครครับ บางทีมัน มันเกิดจากตัวเราเองครับ คือ Herobrine จริงอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ครับ เพราะว่าเจ้าแฟนทอมมันเป็นภาพหลอนใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ อาจจะเป็นแบบเราหลอนไปเองครับ คือเราไม่ได้นอนไง ใช่ไหมล่ะ อ่า ก็คิดมากไปเองอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว ทำอะไรดีวะ ลืม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทำบันไดก่อนดีกว่า เอาบันไดนั้นมา บันไดลิงได้ไหม ไม่ได้ด้วยเว้ย อืม เรายอมทุบไปเลย วางเป็นหินแทนครับ อืม เป็นไม้ไหม <laughs> เป็นไม้ดีกว่าไหม โอเค แล้วก็ โอ้ โทษทีพลาด วางผิดครับ แฮะแฮะ พอดีตื่นเต้นหน่อยครับ สร้างบ้าน ผมชอบสร้างบ้านนะ มันถือว่าใช้เวลาแต่ว่า เออ คือแบบเราได้แบบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราเข้าใจใช่ไหมท่านผู้ชม และเดี๋ยวเราก็วางรอบๆ หินไม่ห่วงครับ เรามีหินรอบ เราวางได้ทั่วเลย จะว่าไปยังไม่ได้ลงไปฟาร์มเวลเลย แต่ละ part หนึ่ง ตอนที่เราเจอ spawn monster ก็ไม่ได้ไป โอ้ย ชึบ แต่เอาจริงๆนะ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างๆ เดี๋ยวจะไปขยายจริงๆ กรงที่ เจ้าย่ายังอยู่ นะ ที่มีไก่น้อยอยู่ มันแคบจริงๆนะท่านผู้ชม คือแบบ โอ้โห เบียดอัดกัน เยอะ มา ต่อไปฐาน ฐานเนี่ยเราจะใช้เป็นพวก เอ่อ หินครับ ให้มันดูสมประกอบ ไม่ได้แบบดูหนักเกินไปแบบเป็นหินชั้นบนอะไรเงี้ย แล้วชั้นล่างไม่มีหินไม่ใช่ คือเราทำฐานไปเรียบร้อย คือสร้างไปก็แบบ เราอิงตามความเป็นจริงไปด้วยครับ แต่ถ้าในโหมด Survivor ที่ เราเล่นเนี่ย บางทีอย่าไปจริงจังกับการสร้างอะไรให้มันแบบออกมาสมบูรณ์มากเกินไปครับ ไม่นั้นเราจะเสียเวลากับมันไปฟรีๆครับ แหมพูดซะเท่เลย แต่ผลสุดท้ายก็เป็นนี่หว่ากู เออ <coughs> มา ต่อไปก็ เอ่อ วางบันไดเพิ่มนะครับ แล้วก็ วาง อืม ชั้นล่างเราเอาสูงไปแล้วประมาณ สามบล็อกใช่ไหม สองบล็อก สองบล็อกก็ เอาเป็นอีกบล็อกหนึ่งก็ได้ สูงเพิ่ม เออ เนี่ยแหละ วางข้างบนผิด ขึ้นไปแก้ก่อน เอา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  แหม เอนเดอร์แมว แหม หลบหนีฝนซะเท่เลย โอเคมา ต่อไปก็ สี่บล็อกใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่บล็อก ความยาวสี่ สาม สาม สี่ อ่ะ แล้วก็ มามุมนี้อีกนะครับ สอง สาม เอ้ย สี่ โอเค เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตป่ะ ต้นโกโก้โต เอ๊ะพานมันเป็นอะไรวะ กระตุกกระตุกเหลือเกิน แหลกแหลก วางไป จริงผมอยากเล่นนะ Minecraft Java ไม่ใช่ไม่อยากนะ เพราะว่า มันสนุกอะ เวอร์ เวอร์ชัน Bedrock มันสนุกครับ แต่ว่า คือว่า คือผมเล่นมานานแล้วไง มันก็เบื่อใช่ไหมล่ะ อยากเปิดประสบการณ์แบบ เอ้ย Minecraft Java อะไรอย่างเงี้ย ทั้งชีวิตไม่เคยแตะ ไม่นับของเก๊ที่ผมเคยโหลดมานะครับ อันนั้น ของเก๊มัน มันไม่ตื่นเต้นเท่าของแท้ครับ ของแท้มันตื่นเต้น ของเก๊มันไม่ค่อยตื่นเต้นครับ เพราะว่า คืออารมณ์มันไม่มานะ ใช่ไหมล่ะ อ่า เหมือนท่านผู้ชมแบบว่าซื้อของแล้วแบบ มี เอ่อ อยู่ดีก็ได้อะ หรืออะไรอย่างเงี้ย สักอย่างหนึ่งอะ แต่ว่ามันไม่ตื่นเต้นอะ ก็อารมณ์ประมาณนั้น พอไหม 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 พอ เอ๊ะ แตก ไม่ใช่สร้างสร้างอยู่ ไม่ได้นอนแล้วไอ้แฟนทอมมายุ่งเลยนะ อืม โดยรวมโอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ขอบขอบแถวตรงนี้มันเป็นหิน พี่บี้จะมาทำไมอีก พี่จะมาหาน้อง จริงๆนะพี่บี้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอวี่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้เห็นบ้านใหญ่ จะใหญ่จริงหรือเปล่าคะ ใหญ่จริงจริงจริงโอวี่ บ้าน แต่ชั้นบนอาจจะไม่ได้เห็นนะ เพราะหนูจะได้อยู่แต่ชั้นล่าง โอ้ เอ่อ ต่อมากระจก กระจกนี่ทรายไม่น่าพอ เดี๋ยวต้องไปขุดเพิ่ม เพราะว่าเราทำสามบล็อกขึ้นไป ขนาดแค่สองบล็อกตอนแรกเกือบจะไม่พอเลยท่านผู้ชม คือผมไปวางพวกตอนที่แบบ เอ่อ สร้างคนเดียวแล้วไง คือหลังถ่ายคลิปเสร็จ ผมไปวางวางวางไปขุดไปขุดขุดขุด เอ่อ แล้วก็หลังคาคงเป็นไม้เหมือนเดิม อืม แหม มาเปิดแต่กล่องดิน หลังคาคงจะเป็นไม้ เพื่อที่ชั้นต่อไปเราก็จะทำเป็น เอ่อ ตัวไอ้นั่นครับ วาง วางไว้เลย อืม ขุด โอเค เพราะว่าไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะต้องมาทำไอ้นี่อยู่แล้วครับ ชั้นถัดไป part นี้เอาแค่ชั้นสองไปก่อนครับ กระจกไม่พอ <coughs> เปลือง อ่า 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 โอ้ยเนาะ เกือบแล้ว อ่า ไม่ถึงไปอยู่ข้างนอกนะคะ ตก สร้างบ้านแล้วมันตกลงไป โอเค ฝนหยุดตกสักที อ่า โอเค มามุมนี้ก่อน มามุมนี้ สร้างไป สร้างไป จัดไป ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ เย่ เย่ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่ได้ถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบของท่านผู้ชมเลย เฮ้ย มัวแต่เล่นหน้า ต้นโกโก้มันโตไวจริงๆ เฮ้ย ลูกวัวมาจากไหนยังไม่เห็นเลย ลงมาไม้ เดี๋ยวผมคงต้องสลับกล่องออกแล้วแหละท่านผู้ชม กล่องดินเอาไปไว้อีก อีก อีกตรงที่หนึ่ง แล้วเอาจุดที่ไว้ไม้แล้วหยิบง่ายดีกว่านะ จริงๆ โอ้ คงจะเปลี่ยนเป็นไม้ขาวไม่ได้แล้ว ดูทรงเนี้ยท่านผู้ชม ตอนแรกผมกะว่า เออ เดี๋ยวเราเริ่มแบบ เออเจอไม้ขาวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเวลาว่างๆ เปลี่ยนจากบ้านไม้น้ำตาล ไอ้สีไข่เป็น นั่นแหละ เป็นบ้านสีไม้ขาว แต่ดูทรงแล้วคงเปลี่ยนยากท่านผู้ชม เพราะว่า อื้อหือ เล่นสร้างมาสักขนาดนี้ เปลี่ยนยากแล้ว ขาดแค่อีกไม่กี่อัน เฮ้ย ไม้หมดไม่พอ ไม้ไม่พอ ขาดแคลน อืม ปลูกให้เลย อืม ปลูกไป เพราะว่า นะครับ ต้นไม้นี่ก็สำคัญจริงๆ ยิ่งเราปลูกไว้ในละแวกบ้านเรานี่ยิ่งดี ดูสิ ต้นไม้ลอย โอ้ยเนาะ ระบบฟิสิกส์ของเกมนี้มันก็ยังฮาๆอยู่เหมือนเดิม เรียบร้อย น่าจะครบแล้วแหละ ทรงเนี้ย ไม่ครบก็ไม่ว่า ไม่ ไม่ใช่ดิ ไม่ครบก็แปลกแล้ว อืม แต่บ้านดูมีสไตล์มากขึ้นนะเนี่ย พอเพิ่มชั้นขึ้นมาชั้นหนึ่ง แล้วก็คาบไม้ เดี๋ยวเราจะต้องไปขุดทรายมาเผาเพิ่มอีกครับ เพราะดูทรงแล้วไม่น่าพอ เอิ่ม อ่ะ โอเค แล้วก็เช็ค เช็ค เช็ค เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยขึ้นมาวางท็อต อืม แค่นั้นพอ กระจกถึงไหน เออ ปล่อยไปก่อน อ่า สติ๊กมา และไปครับ shovel อ่า shovel shovel เฮ้ นี่ เอาละ ท่านผู้ชม วิ่งไปขุด วิ่งไปขุดไอ้นี่กันครับ ทราย ตรงฝั่งนู้นน่ะ ถ้ามีม้าก็ไว เพราะว่าคือ วิ่งวิ่งต๊อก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 ไปถึงละ อืม อย่าลืมปิด อย่าลืมปิดประตูก่อนเข้า เอ่อ และก่อนออกครับ เพื่อกันสิ่งที่มันไม่ควรที่จะเข้าไปในบ้านเราได้ครับ <laughs> ไม่นั้นนะ กลางคืนลืมปิดหรืออะไรเงี้ย เราไปเข้าอีกทางหนึ่งยุ่งเลย สวัสดีพี่ชอ เอ่อ พี่ช็อต อ้าว สวัสดีน้อง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันทางอะไร งง จำไม่ได้ อ๋อ น่าจะทางไอ้นั่น น่าจะตอนที่ผมมาขุดถ่านนั่นแหละ ที่ผมบอกไปใน part ที่แล้วว่าตอนผมเล่นช่วงนั้น ผมก็มาขุดถ่านแถวๆนี้ อืม ได้สักชุดหนึ่งอะ ตอนนั้นอะ เออ ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวตัด เอ่อ เดี๋ยวไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเราจะเอาไปสักชุดหนึ่งด้วยทราย แต่ถ้าไม่พอไม่เป็นไร ขุดไป ขุดไป อืม shovel จริงๆมันดีนะ แต่มันพังง่ายมาก เป็นอาวุธที่แบบ จริงๆ พังง่ายมากในเกมเนี้ย ด้วยความไวมันก็ต้องมีความแค่ เอ่อ ข้อเสียด้วยแหละ ดีแต่เปลือง อ่ะ ขุดไป ตรงนี้ไม่เกี่ยว วางเก็บ ถ้าไปรวมกับที่บ้านก็อาจจะพอก็ได้ อืม อืม อ่า เย่ เย่ อ่า เอ่อ วาง ขาดอีกแค่ นิดเดียว เรียบร้อย โอเค น่าจะครบแล้วแหละ ครบแล้ว ได้มาเพิ่มอีกสองอันนะครับ วิ่งกลับ ดอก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  แหม ชิว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะไปขุดเอาต้นซากุระมาปลูกแถวบ้าน คือผมจะ ไม่เดี๋ยวจะสร้างเป็นแต่ละบ้านดีกว่า เพราะว่าจุดนี้คือเป็นบ้านหลัก บ้านหลัก แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปสร้างจุดอื่นเพิ่มนะครับ อย่างที่ผมบอกคือ part part ของซีรีส์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่ สิบสอง part อีกต่อไปครับ เพราะตอนแรกผมตั้งเป้าไว้ว่าจะมีแค่ สิบสอง part แต่ว่าไม่แน่อาจจะมีเพิ่มครับ แต่ถ้า ลงเกมอื่นก็มีสิทธิ์ที่ผมอาจจะพับเก็บไปเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะมาต่อซีซั่นสองแบบพักไปช่วงหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็เป็นการพัก ไปชั่วคราว อืม โอเค มาต่อ วาง กระจกไป จะ จะ กระจกนี่แบบ เฮ้ยผมต้องไปขุดมาซะเยอะแบบพวกทรายอะนะ เพราะว่า บางทีเผลอวางแบบผิดไงท่านผู้ชม เนี่ยมันจะแบบ ชอบยืดออกมาแบบ เออสมมุติผมวางตรงนี้ไปแล้ว เผลอไปกดวางอีกเรียบร้อย มันก็ ยืดออกมาก็ นั่นแหละ <laughs> อืม นี่ไงเรามีอีกเตาหนึ่งก็งง เออ ก็คิดอยู่ว่า ไอ้เตานี้ไม่ ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย โซนเนี่ย เราสร้างมาเพื่อเราเอามาเผาให้มันได้ไวๆนะครับ ตอนนี้ไม้ ไม้นี่ อื้อหือ เกลี้ยง แทบไม่เหลือ ตอนแรกคือเยอะ ไม่เป็นไร เราจะเอาไปปักข้างบนนะครับ เดี๋ยวรอให้มืดก่อน เดี๋ยวค่อยไปปัก ครับไว้ จะได้ไม่ต้องแบบ สับไปสับมาอะไรมากครับ แต่ยัง อ่า ก็เอาเข้าเตาไป โอเค เดี๋ยวว่าผมจะทำชั้นท้องฟ้าด้วยดีกว่า ก็คือชั้นท้องฟ้าก็คือเดี๋ยว สร้างมาห้าชั้น ห้าชั้นเสร็จ อันนี้ชั้นที่สองใช่ไหม ก็เหลืออีกแค่สามชั้นก็จะครบห้า แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างหอดูดาวขึ้นไป เอาไว้ปราบไอ้แฟนทอมครับ เพราะว่าไม่แน่ว่าสิ่งที่ drop จากตัวมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ครับ ผมก็ไม่เคยสู้กับมันนะนะ สู้แต่หมวดในแบบพวก mod เวลาเล่น mod อะไรครับ ผมก็เอา mod สู้กับมัน ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็นั่นแหละ เผื่ออาจจะมีของ drop เกี่ยวกับเจ้าแฟนทอมนะครับ โอ้ ข้าวโต โตแล้ว โอเค ค่อย ค่อยมาเก็บ เอาว่าไงเจ้าหมู สวัสดีครับผม แล้วมาทำอะไรแถวต้น เอ่อ ชูการ์เคนฉันนั่นเนี่ย พอดีผมอยากมาชมดูครับ อืม นั่น นั่นนี่ชื่ออะไรเนี่ย ผมชื่อ อุดอูด อืม อุดอูด ชื่อนี้คุ้นมากเลย เออ ก็สำรวจไปนะ โอเคครับผม แล้วก็มาเก็บผงโกโก้กันนะครับ เนี่ย ดูสิ มันโตไวมาก แล้วมีประโยชน์นะครับ คือมันกินได้ค่าอาหารน้อย แต่ว่ามันคราฟได้เยอะ จริงๆเขารู้กันมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมารู้ไง อ่า แล้วอาจจะขยายเพิ่ม อืม อืม เดี๋ยววางก่อน ตึกตึก เดี๋ยวค่อย ค่อยทำแล้วกันนะ มันอาจจะวุ่นวาย เอ่อ เก็บชูการ์เคนไปด้วย ใช่ครับ ชูการ์เคนนี่ก็ประโยชน์จริงๆครับ มี ต้องเอามาครับเป็นสมุดนะครับ กระดาษ กระดาษ พูดผิดครับ <laughs> มันต้องมาคราฟเป็นกระดาษครับ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มาก เพราะเราจะต้องทำโต๊ะ enchant ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำ มีโต๊ะ enchant แล้วก็ประตู Nether ครับ อื้อหือ ไม่ได้ทำสักทีอะ วุ่นวาย อาจจะพอแล้วละมั้งเนี่ย กระจกเนี่ย หรือเปล่าวะ ไม่น่า ยังไม่น่า วางไป part ที่แล้วคือสร้างแต่โครงบ้านครับ part เอ่อ ย้อนกลับไปน่าจะ part ที่ห้า ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ตอนที่สร้างบ้าน ก็ได้แต่โครง แล้วผมก็มาสร้างให้มันเสร็จตอนเล่นคนเดียว หลังจากตัดไป อ่ะ จะมืดแล้วเหรอ ไวนะ ฮีโร่บาย ฮีโร่บายแกทำให้มืดไวมากเลย แกรู้ตัวไหม แกอยู่ไหนเนี่ย ออกมาเลยนะ ไปท้ามัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพอมันออกมาจริงๆเนี่ย เจอตัวจริงอะยุ่ง <laughs> แต่จริงเจ้าห้าเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วที่ผมคุยกับเจ้าห้าไปเนี่ยไม่แน่ว่า เจ้าห้าเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังถึงได้พลังมาจากฮีโร่บาย อืม เอ้ยโอวี่ <coughs> มาคุยกันหน่อยไหม คุยอะไรดีล่ะคะ <coughs> เอ่อคิดยังไงกับ ต้น ของ jungle ที่ฉันเอามาปลูก หนูว่ามันก็ดีนะคะแต่ว่า หนูดูแล้วไม่เห็นผงโกโก้เกิดเลยค่ะ ก็จริงอะนะ หรือว่ามันจะเกิดตอนที่ เราปลูกมันไปเรื่อยๆ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อืม แล้วโอวี่คิดยังไงกับ เจ้าห้า หนูคิดแค่ว่าเขา เป็นมิตรและ เป็นคนที่น่าสงเป็นไก่ที่น่าสงสารค่ะ อืม โอเคไปก่อนนะ ค่ะ ก็นะ เจ้าห้านี่ก็น่าสงสารจริงๆอะกับเจ้าจอ เจ้าจอโอ้โหมืดตื่อขนาดนี้เด้อ เล่นเล่นของเหลือเกินนะ เดินขึ้นมาสมมุติเดินขึ้นมานี่อาจจะไม่ได้เจอสิ่ง สิ่งดีครับอาจจะเจอเอ่อตัวเขียวๆที่กำลังเดินอยู่ข้างบนแล้วก็บึ้มเรียบร้อยนะครับ ผมโดนไปรอบหนึ่งแล้วนะตอนที่สร้างบ้านแรกๆเลยผมโดนไปแล้วรอบหนึ่ง กำลังแบบเออยังไม่ได้สร้างเอ่อประตูแล้วยังไม่ได้เอาไฟมาปัก สร้างเป็นโครง คนท้ายเอ่อพี่ตั้นเดินเข้ามาหลบตรงมุมแล้วก็ น้องเขียวเดินโผล่มาครับเรียบร้อย บึ้มพื้นแบบโบไปช่วงเนี้ย ต้องสร้างใหม่เลย <laughs> โอเคแต่ว่า เดี๋ยว ขอเอาไปดูก่อน โอ้โหพี่พี่บี้กับพี่ตั้น ไอ้น้องพี่พาเพื่อนมาหา เพื่อนซะเยอะเลย พี่บี้จะพาเพื่อนมาทำไม พี่จะพาเพื่อนมาหาไอ้น้อง พอดีพี่พี่คิดถึง พี่ตั้นพี่ตั้นหมวกพี่เท่มากเลยขอบใจที่ชม ดูดิพี่บี้เต็มหน้าบ้านเลยเว้ย เอ่อพี่บี้ถ้าคิดจะมาก็ก็บอกกันก่อนได้ไหมพอพอดีผมเกรงใจไม่อยากให้พี่เข้าบ้านผมอะ เอ้าทำไมไอ้น้อง เอ่อพอดีผม ไม่ไม่ชอบให้พี่เข้าอ่ะ จริงนะ พี่ตันอย่านะ โอ้โห โอ้พี่บี้เพื่อนจะมาชุมนุมบ้านผมหรือไง บอกแล้วพี่พาเพื่อนมาหาไอ้น้องเออพี่จะมาปาร์ตี้ที่บ้านน้องเนี่ย ไม่นั้นพี่ไปชวนเพื่อนพี่มาหรอก ดูดิไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจจะเกรงใจพี่ทำไม ฮะ น้อง เปิดประตูให้เขาเข้าไปเถอะนะไม่งั้นเขาก็ยืนอยู่ข้างนอกเงี้ย เสียมารยาทนะไอ้น้อง พี่จะบ้าหรือเปล่าให้เขาเข้ามาตีผมยังไงพี่ตั้น ก็ดีนะเนี่ยอ้อ ถ้าน้องไม่เปิดพี่ยิงนะ เออพวกพวกคุยอยู่กันอยู่กันไปเถอะนะหลังเอ่อหน้าบ้านผมผมคงไม่ให้พี่เข้ากันอะ <laughs> โอ้โห จะมาปาร์ตี้กันหรือไงวะเนี่ย แหมมาเกรงใจมากงมาเกรงใจอะไรกันล่ะ แหมแรปเตอร์ซะด้วย เล่นเล่นวงเก่าซะ <laughs> โอเค วางไป น่าจะครบแล้วแหละ ถ้าไม่ขาด อืม ขาดอีกแค่ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม น่าจะสิบสามอันนะมั้ง ผมไม่ค่อยเก่งเลขนะครับ คือถึงได้บอกไงครับว่าเราต้องจ้องตั้งตั้งใจเรียนกันนะครับ ไม่นั้น เราจะ มีความรู้น้อยมาก โอ้โห ขุดทรายมาซะเยอะ แต่ดูสิ แหม แทบจะไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูเปิด เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวขอขอไปดูก่อน เดี๋ยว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 เขายังอยู่ไหม พี่ยังอยู่เปล่า เอาน้อง ทำไมไม่เปิดประตูให้พี่ล่ะ เพื่อนพี่กลับไปแล้วเนี่ย โอ้โห เพื่อนพี่ก็ไปรอหน้าประตูคนหนึ่งเนี่ย อืม คือพี่เข้าใจไหมว่าพี่มาเนี่ยต้องปรึกษาไม่ใช่ว่าคิดจะมาก็มา เวลาคนไม่อยู่เนี่ย พี่ยังไง พี่ก็จะบอกว่าเขาไม่อยู่รอต้อนรับพี่อย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่น้องคือพี่อยากจะมาปาร์ตี้มาเซอร์ไพรส์น้องอะไรอย่างเงี้ย อ่า เข้าใจใช่ไหมน้อง เข้าใจแต่พี่ต้องเข้าใจว่าเพื่อนพี่น่ะ คือมันไม่ได้เหมือนพี่ไง คือพี่กับผมเนี่ยคือกัดเองไง แต่เพื่อนพี่เนี่ยมันไม่ได้มากันกับมันไม่ได้มากันเองกับผมไง คือมันจะมากัดผมไง เข้าใจไหม เออ พี่นะน่ะ แล้วเพื่อนพี่น่ะก็ใส่ชุดอะไรมาก็ไม่รู้น่ะ คือแบบ ชุดหายากด้วยน่ะ เออ แล้วแบบเหมือนมาอวดผมอ่ะ เออ ก็นะ โอเค ทำไมพวกพี่เข้าบ้านไม่เป็นไรน้อง พี่เข้าใจอยู่ เออ น้องก็ไปทำอะไรต่อ โอเคพี่พี่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ อืม โอเคนะครับ ก็พี่บี้เหมือนเขาจะเข้าใจเรานะครับว่า <coughs> คือเรายังไม่ยังไม่พร้อมนะครับว่า เออคืออยู่ดีก็คิดจะโผล่ก็โผล่มาอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้นะครับ อ่า ต้องแบบ เออมาแล้วแบบแจ้งกันก่อนนะครับ อ่า โทรมา missed call อ่ะ อ่า พี่มานะ อะไรเงี้ย ส่งข้อความมา Messenger ไลน์ อะไรว่าไป อ่า นะครับ ก็ว่ากันไปนู่น โอ เก็บกัน เพราะว่าเราเผาครบแล้ว อ่ะ โอเค สร้างเสร็จแล้ว อืม เออ ใช่ เราต้องแค่ข้าวนี่หว่า ลืม มาท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ ผมได้ทำการเพิ่มข้างบนให้เป็นกระจกนะครับ เพื่อมองส่องกันได้นะครับ ว่าคือชั้นล่างชั้นบนเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับ อ่า ก็โอเค สำหรับ part นี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้แหละครับ คือการสร้างบ้านขยายบ้านเพิ่มนะครับ เอ่อ โอวี่เห็นปะข้างบน หนูเห็นนิดนึงค่ะ แต่อยากเดินขึ้นไปมากเลยค่ะ ก็ไว้ไว้อนาคตเดี๋ยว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 ทำให้นะ แต่ว่าเขาเขายังไม่กล้า ยังไม่กล้าปล่อยออกมา เพราะเดี๋ยวเดินไอ้นี่ไปเรียบร้อย โอเค ก็ part นี้เดี๋ยวให้โอวี่ปิดคน เอ่อ ปิดคลิปดีกว่า อ่ะ อ่ะ โอเค ปิดนะ เหมือน part ที่แล้วนะ โอวี่ โอเคได้เลยค่ะ ก็ <coughs> สำหรับ part นี้ก็มีเวลาเพียงเท่านี้ค่ะ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนและละเว้นจากสิ่งที่ไม่ ละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีและทำสิ่งที่ดีและ อ่า รู้ว่าอะไรไม่ดีอะไรดี ทำสิ่งที่ดีค่ะ อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอและกินของที่มีต่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่มีประโยชน์นะคะ ก็สำหรับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ See you again บ๊ายบายค่ะ